สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 16 ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็มี 4 คู่ครับตอนแรกแต่ว่าเลื่อนไปคู่นึงนั่นคือนครราชสีมาที่พบกับทางเชียงรายยูไนเต็ดจากสถานการณ์โควิดนั่นเองนะฮะคือจะเหลือ 3 คู่มีชลบุรีครับ วันนี้เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากซาดอร์มีซาเยฟฮะแต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากทรงชัยทองฉ่ำ ประจวบวันนี้เปิดบ้านแพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไป 0-1 ทีมเยือนก็ได้ประตูชัยจากโรมูโลคาบราวครับยิงจุดโทษเข้าไปนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งการท่าเรือเสมอกับแบงคอกไป 1-1 ฮะเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากอดิศักดิ์ไกรสอนครับแต่ว่าทีมเยือนมาตีเสมอได้จากธิติพันธ์พ่วงจันทร์นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 เป็นแบงคอกที่เก็บไป 33 คะแนน อันดับ 2 บุรีรัมย์มี 32 อันดับ 3 ชลบุรี 29 อันดับ 4 กับ 5 เป็นการท่าเรือแล้วก็ BG มีทีมละ 28 อันดับ 6 เมืองทอง 26 อันดับ 7 เชียงราย 23 อันดับ 8 หนองบัวมี 22 อันดับ 9 กับ 10 เป็นโปลิศเทโรแล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บไปทีมละ 20 อันดับ 11 แล้วก็ 12 เป็นราชบุรีกับนครราชสีมาที่มีทีมละ 19 อันดับ 13 สมุทรปราการซิตี้มี 15 อันดับ 14 สุพรรณ 13 อันดับ 15 ประจวบ 11 และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บไป 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวในตอนนี้ก็จะเป็นฮามิลตันโซแลกของหนองบัวที่ซัดไป 11 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 17 นะฮะวันเสาร์ที่ 15 มกราคมก็จะมีราชบุรีเปิดบ้านเจอเชียงราย ประจวบพบสุพรรณ หนองบัวพบกับชลบุรี แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมจะมีโปลิศเทโรเปิดบ้านเจอนครราชสีมา แบงคอกพบสมุทรปราการ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็เมืองทองจะพบกับ BG ปทุม